บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับเราก็มาถึง ภาคที่สองนะอีกนิดหน่อยคงจะไม่ได้ตามเป้าแล้วล่ะสามอายะห์คงจะไม่ถึงละ เรื่องราวของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม นะเราจะอธิบายอัลกุรอานในซูเราะห์ยูซุฟ ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงตอนที่ บรรดาพี่น้องของนบียูซุฟ ได้เดินทางไปที่อียิปต์ เพื่อเข้าไปพบกับนบียูซุฟเพื่อจะขอ แลกเปลี่ยน อาหารที่ พี่น้องของนบียูซุฟกำลังประสบ กับสภาพการขาดแคลนอาหารในยามนั้น ก็เดินทางไกลมาจากกันอาน มาจากเมืองคานาอันนะ มาถึงอียิปต์ ซึ่งมาสองรอบละ รอบนี้เป็นรอบที่สอง โดยที่พ่อของนบียูซุฟและพ่อของบรรดาพี่น้องก็คือท่านนบียะกูบ อะลัยฮิสสลามนะ ได้ให้มาเพื่อติดตาม ตัวนบียูซุฟแล้วก็ติดตามน้องชายของนบียูซุฟคือบินยามีน นะ ที่อยู่ในอียิปต์ เรื่องราวมาถึงตรงนั้น พี่น้องทั้งหลายเมื่อเดินทางมาถึงอียิปต์ก็ได้เข้าไปพบกับท่านนบียูซุฟ ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่ง เป็นเสนาบดีของอียิปต์ที่ดูแลในเรื่องกองคลังและการเกษตรของอียิปต์ เป็นผู้ที่บริหาร สภาวะ ที่มันเกิดขึ้นทั่วทั้งในอียิปต์แล้วก็เขตรอบๆอียิปต์ ที่เกิดความแห้งแล้งอย่างจัด นะว่าจะบริหารเรื่องของ พืชผลทางการเกษตรอย่างไร นะ ที่จะทำให้เกิดความพอเพียงในยามที่เกิดวิกฤตที่มันไม่ออกผลในช่วงที่มันเกิดความแห้งแล้ง นะนบียูซุฟก็บริหารได้อย่างดีนะเพราะอัลลอฮ์อิลฮามให้ บริหารอย่างดีทำให้อียิปต์มั่งคั่งที่สุดตอนนั้น ทั่วทุกเมืองเดินทางมาที่อียิปต์ เพื่อมาขอแบ่งปันอาหาร ที่นบียูซุฟเป็นคนดูแลเป็นคนบริหารอยู่ นะ ยะซากัลลอฮ์ค็อยร ก็เข้าไป เข้าไปหานบียูซุฟก็ไปพูดคุย เรื่องของการอะไร ที่จะให้นบียูซุฟเนี่ย ช่วยเหลือในเรื่องให้อาหาร และในขณะเดียวกันก็จะตามหานบียูซุฟและพี่น้องด้วย ก็คุยกันไปคุยกันมา ท่านนบียูซุฟได้สอบถามบรรดาพี่น้อง ว่าพวกท่านรู้เรื่องราวของ ยูซุฟไหม ว่าพี่น้องของเขาเนี่ยได้ทำอะไรกับนบียูซุฟบ้าง และทำอะไรกับน้องชายของยูซุฟรู้เรื่องไหม เมื่อท่านเป็นคนที่มาจากเมืองคานาอันซึ่งเป็นบ้านเกิดของนบียูซุฟ ก็มาถึงตรงนี้พอดี พวกเขาตอบว่าอย่างไรพระนบียูซุฟถามว่าท่านรู้เรื่องราว ที่ได้กระทำกับนบียูซุฟกันไหม วันนี้อัลลอฮฺตะอาลาเล่าให้ฟังต่อกอลัลลอฮุตะอาลา กอลูอะอินนะกะละอันตะยูซุฟ กอละอะนะยูซุฟวะฮาซาอะคี กอดมันนัลลอฮุอะลัยนาอินนะฮูมันยัตตะกีวะยัศบิรฟะอินนัลลอฮะลายุฎีอุอัจรัลมุฮซินีน อัลลอฮ์เล่าต่อพวกเหล่านี้ตอบ กับนบียูซุฟ ตอบว่าไงยังไม่บอก ตอบนี้บะดะอันอารอฟูฮู ตอบหลังจากที่พวกเขารู้แล้ว ว่ายูซุฟเนี่ยคือคนที่อยู่นั่งอยู่ข้างหน้า พอก่อนหน้านี้ไม่รู้ ว่า รัฐมนตรีหรือเสนาบดีเนี่ยคือยูซุฟ ไม่รู้พี่ว่ายูซุฟเอ่ยมาว่าท่านรู้เรื่องของยูซุฟไหมที่พี่น้องเขาได้กระทำอะไรกับเขาบ้าง สะดุดเลยพอสะดุดก็มองหน้านบียูซุฟ ในริวายะห์เล่าให้ฟังนบียูซุฟถอดมงกุฎออก ถอดมงกุฎออกนบียูซุฟพูดไปยิ้มไปการยิ้มของนบียูซุฟเนี่ยยิ้มออกมาเห็นฟันที่ขาวแวววาว เป็นยิ้มเสน่ห์ ยิ้มพิมพ์ใจ ที่นบียูซุฟตั้งแต่เด็กมาแล้วยิ้มหวานยิ้มสวย พอถอดปั๊บเนี่ยมันมีเครื่องหมายอยู่ที่หน้าผาก ซึ่งตระกูลของนบียูซุฟมีกันทุกคน พอเห็นอย่างนั้นรู้เลย ยูซุฟเนี่ย นะอารอฟูฮูลิมาซอฮารมินชะมาอิลิฮิมุตซับบิตีน รู้ด้วยกับสิ่งที่มันปรากฏออกมาจากเครื่องหมายต่างๆของนบียูซุฟที่มันปรากฏอยู่ ก็เลยถามกลับนบียูซุฟว่าอะอินนะกะละอันตะยูซุฟ ท่านนั้น คือยูซุฟใช่ไหม อะอินนะกะอิสติฟฮาม อิสติฟฮามลิตตักรีดถามเพื่อให้นบียูซุฟตอบรับ นะ เขาอธิบายฟังอะอินนะกะตัวนี้บิตะฮกีกิลฮัมซะตัยในเรื่องการอ่าน โดยการอ่านตะฮกีกฮัมซะห์สองตัวอะอินนะกะ เนี่ยอ่านแบบให้ฮัมซะห์ปรากฏชัดทั้งคู่ อะอินนะกะนี่กิรออะห์หนึ่งอ่านได้ วะตัสฮีริซานียะห์หรืออ่านแบบตัสฮีนตัวที่สอง ฮัมซะห์ตัวที่สอง อะอินนะกะเนี่ย มันสองฮัมซะห์ซ้อนกันอยู่นึกภาพเอานะนึกภาพตามนะ ฮัมซะห์ถือว่าตามตัจวิดเนี่ย เป็นอักษรที่อยู่ลึกที่สุด มัครัจที่ออกเสียงอยู่ลึกที่สุดอา ต้องอ้าปากกว้างอา อาอินนะกะ อาหรับบอกโอ้โหตัวฮัมซะห์นี่ออกเสียงยากมากหนักปากไม่งั้นหนักก็ทำไงตัสฮีนทำให้มันง่าย ทำให้มันง่ายก็คืออะไรจะบอกอาอินนะกะโอ้สองเบิ้ลเลยอาอินนะกะ อ่านยากอ่านอย่างนี้อ่านแบบตะฮกีกอ่านยากก็เลยอ่านแบบตัสฮีนคือ อาอินนะกะอา อินนะกะ อ่านแบบตัสฮีนไม่อ่านอาอินละอ่านอาอินนะกะ กล่าวที่สองและสาม หรือว่าอิดคอลีอาลีฟินบัยนะฮูมาอะลัลวัจไฮเนี่ยหรือจะเอาอาลิฟเข้าไปแทรกระหว่างฮัมซะห์สองตัวเอาอาลิฟเข้าไปตรงกลางอีก โอ้นี่ยิ่งเอาเข้าไปหนักเข้าไปอีกแต่มันจะทำให้เบาลิ้นหน่อยนะเอาอาลิฟใส่เข้าไปเป็น อาอินนะกะนี่อ่านแบบตะกีก็อาอินนะกะ อะลัลวัจไฮอ่านได้สองอย่างอ่านแบบตะกีก็ได้อ่านแบบตัสฮีนก็ได้ นะ อาอินนะกะหรืออาอินนะกะ ตกลงอ่านได้สี่แบบนะอันนี้เราไม่ใช่เป็นนักกีรออะห์ก็ไม่ต้องไปยุ่งอันนี้เพียงแค่เขาอธิบายให้ฟังเท่านั้นเองเราก็อ่านอย่างง่ายๆที่เราเรียนกันแล้วกันอาอินนะกะ ลิ้นของเราคนไทยนี่ไม่หนักแต่ว่าลิ้นอาหรับมันอ่านออกเสียงยากเขาเลยต้องมีการปรับนะเพื่อความง่าย ท่านนั้นคือยูซุฟใช่ไหม ก็ล่ะนบียูซุฟตอบว่าอานายูซุฟูวะฮาซาอะคีใช่ ฉันคือยูซุฟและนี่คือน้องชายของฉัน มาสองรอบสามรอบแล้วนี่ไม่รู้ว่าคนที่เจรจาอยู่มาขอความช่วยเหลืออยู่นี่คือน้องชายตัวเอง เพิ่งจะเฉลยกันวันนี้ ฉันคือยูซุฟและนี่คือน้องชายของฉันกอดมันนัลลอฮุอะลัยนา แน่แท้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะได้ทรงมันนะไออันอามาได้ประทานเนียมัดได้ให้ความโปรดปรานต่อพวกเราบิลอิจติมา ด้วยการที่มารวมกันอยู่ตรงนี้ นะ วันนี้เป็นวันสำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเราที่เป็นพี่น้องกัน เป็นวันที่อัลลอฮ์ทรงเมตตาทรงโปรดปรานให้มารวมกันอินนะฮูมัยยัตตะกิวะยัสบิรฟะอินนัลลอฮะลายุฎีอุอัจรัลมุฮซินีน แน่แท้ ผู้ใดที่มีความยำเกรง มัยยัตตะกิ มีความยำเกรงไอยะคอฟิลลาฮะมีความกลัวต่ออัลลอฮ์ วะยัสบิร และเขาก็อดทนอาลามายานาลูฮู อดทนต่อสิ่งที่จะมาประสบกับเขา ฟะอินนัลลอฮะลายุฎีอุอัจรัลมุฮซินีน แน่แท้อัลลอฮ์จะไม่ทรงทำให้การตอบแทนของคนดีนั้นสูญเปล่า ใครที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เกรงกลัวบาปเกรงกลัวมอซิยัตนะแล้วก็อดทนในสิ่งที่ประสบท้ายที่สุดแล้ว อัลลอฮ์จะตอบแทนให้อย่างมากมาย ตอบแทนอย่างล้นพ้นอัลลอฮ์จะไม่ทำให้ ผลบุญหรือการตอบแทนของคนทำดีนั้นสูญเปล่าไปเลยแม้แต่น้อย วันนี้ประจักษ์แล้ว คนที่ทำดีคือท่านนบียูซุฟ น้องชายนะที่ประสบกับข้อกรรมต่างๆครั้งแล้วครั้งเล่า อัลลอฮ์ทดสอบหลายต่อหลายครั้งมากนบียูซุฟถูกทดสอบและนบียูซุฟก็อดทน อดทนมาจนกระทั่งได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮ์ให้ดำรง สถานะเป็นถึงเสนาบดี เป็นรัฐมนตรีเท่ากับปัจจุบันเนี่ยคือรัฐมนตรี นะโดยที่ เป็นเด็กอะไร ที่ถูกขายมาเป็นทาสเติบโตมานะ ติดคุกติดตารางแล้วออกมากลายมาเป็นเสนาบดีเนี่ยมันเป็นเรื่องความโปรดปรานของอัลลอฮ์ทั้งสิ้นและวันนี้ให้มารวมกันพี่น้องทั้งหมด11คนมารวมกัน12คนทั้งนบียูซุฟมารวมกันอยู่ตรงนี้ เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์ พอฟังอย่างนั้นพี่น้องว่าไง กอลูตัลลอฮิละกอดอาซะรกัลลอฮุอะลัยนาวะอินกุนนาละคอติอีน พวกพี่น้องนบียูซุฟกล่าวว่าตัลลอฮ์ขอสาบานด้วยนามชื่อแห่งอัลลอฮ์ละกอดอาซะรกัลลอฮุอะลัยนาแน่แท้อัลลอฮ์นั้น ได้ทรงให้ท่านนั้นยูซุฟ มีสถานะสูงกว่าประเสริฐกว่าพวกเรา ยอมรับสภาพแล้วก่อนหน้านี้อิจฉาตอนนบียูซุฟเป็นเด็กอยู่เป็นคนรักคนโปรดของพ่ออิจฉาถึงวางแผนฆ่าณวันนี้ ยอมรับแล้วหลังจากเหตุการณ์ผ่านพ้นไป คิดได้แล้วโอ้นี่ยูซุฟเป็นถึงเสนาบดีได้เนี่ย เป็นเพราะว่าเขาอดทนเป็นเพราะว่าเขามีคุณสมบัติ ที่อัลลอฮ์เลือกที่อัลลอฮ์ประทานให้กับเขา ยอมรับเลยว่า ขอยืนยันขอสาบานเลยว่าอัลลอฮ์นั้นได้ทำให้ท่านนั้นมีความประเสริฐเหนือกว่าพวกเราบิลมุลกีวะฆอยริฮีด้วยกับ การปกครอง ให้มีสถานะเป็นผู้ปกครองที่ยิ่งใหญ่ วะฆอยริฮีและอื่นจากการปกครองอีกนบียูซุฟได้รับการแต่งตั้งสถาปนาเป็นพระศาสดาเป็นนบีเป็นรอซูลของอัลลอฮ์ วะอินกุนนาละคอติอีน แน่แท้พวกเราเนี่ย เป็นผู้ที่กระทำความผิด สารภาพเลย ยอมพวกเราละคอติอีนเป็นคนที่ทำความผิดโดยเจตนา อินตัวนี้มุคอฟฟะฟะ เป็นอินมุคอฟฟะฟะมินัสซากีละ เดิมมันอินนา อีวะอินกุนนาละคอติอีนเดิมทีวะอินนากุนนาละคอติอีน ก็เรียกตัด สับดูไปตัดสระชัดดะออกไปเหลือแค่อินเฉยๆเพื่อให้เบา นะ ยอมรับเลยว่าพวกเราเป็นผู้ที่ ทำผิด คอตีนไออาซีมีนฟีอเมริกา ฟะอาซัล ฟะอาซัลลานากะ ไม่น่าจะใช่ ฟะอัซลันนากะตัวนี้ลามสองตัว พวกเราทำความผิดในเรื่องราวของท่าน ทำมาผิดมาตั้งแต่นู่นเลยตั้งแต่อดีตตั้งแต่ยังเยาว์วัยอยู่ ที่พวกเรานั้นอะไรอัซลันนากะที่พวกเราเนี่ยได้เหยียดหยาม ท่านมาตลอด ตอนนี้ยอมรับสารภาพแล้ว นะ กอลาลาตัสรีบะอะลัยกุมุลเยา ม ยัฆฟิรุลลอฮะละกุมวะฮุวะอัรฮะมุรรอฮิมีนนบียูซุฟก็กล่าวกับบรรดาพี่น้องที่สารภาพผิดกันทั้งหมด บอกว่าลาตัสรีบะไอลาอัตบะอะลัยกุม ไม่มีข้อตำหนิ ใดๆต่อพวกท่านอัลเยามาในวันนี้ วันนี้จะไม่มีการประณามจะไม่มีการอะไรตำหนิต่อพวกท่านทำไมล่ะยาฟิรุลลอฮุละกุม อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้กับพวกท่านทั้งหลายวะฮุวะอัรฮามุรรอฮิมีน โดยที่พระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงมีเมตตาธรรมมากที่สุด ของบรรดาเหล่าผู้เมตตาทั้งหลาย งั้นเมื่อท่านทำผิดรู้ตัวว่าผิดและสารภาพกลับเนื้อกลับตัวกลับตัวกลับใจ อัลลอฮ์อภัยโทษให้ ไม่ต้องห่วงเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่มีข้อตำหนินี่คือความอะไร ความกรุณาความใจบุญ ความไม่อาฆาตพยาบาท ของนบียูซุฟ ความจริงพวกพี่น้องในวางแผนฆ่าเลยนะให้ตายแต่ท่านไม่ได้ผูกใจเจ็บ ไม่ได้ฝังแค้นเอาไว้ นะปล่อยไปตามวิถีที่อัลลอฮ์จะทรง ทดสอบ ไม่เอาโทษเอาผิดใดๆพวกเหล่านี้สารภาพว่าพวกเขาเป็นคนที่ทำความผิดนบียูซุฟบอกอย่าพูดอย่างนั้นลาตัสรีบะ อะลัยกุมุลเยาม ในวันนี้จะไม่มีการตำหนิใดๆต่อพวกท่านอัลลอฮ์จะเป็นคนที่อภัยโทษให้กับพวกท่าน และอัลลอฮ์เป็นผู้ที่ทรงมีเมตตา มากที่สุด คอสซฮูบิซิกริ อัลลอฮ์ได้นำเอาคำว่าอัลเยามานี่มากล่าวนะ ในวันนี้จะไม่มีการตำหนิในวันนี้เนี่ยทำไมถือว่าวันนี้วันอื่นไม่ได้หรือ นะมันต้องมากล่าวชัดอย่างนี้ด้วย ลิอันนะฮูมาซินนะตุตตัสรีบเพราะในวันนี้วันที่มาเจอหน้ากันแล้วก็มาสารภาพนี้เป็นวันที่ ควรที่จะมีการตำหนิกันมากที่สุดนะ แต่นบียูซุฟไม่ถือโกรธ อภัยให้ทั้งหมดนะฟะฆอยรูเอาลาถ้าวันนี้ยังไม่อภัยให้วันอื่นไม่ต้องพูดถึงเลย นะวันอื่นก็ยิ่งจะอะไร จะยากที่จะให้อภัย นะ ก็ตกลงเจอหน้ากันแล้วรู้จักกันแล้วนบียูซุฟเปิดเผยตัวละว่าท่านคือนบียูซุฟ ก็เลยคุยกันต่อ นบียูซุฟก็ถามเกี่ยวกับพ่อว่าเป็นอย่างไรบ้าง พ่อก็คือนบียะกูบ เป็นอย่างไรบ้าง พี่น้องก็เล่าให้ฟังว่าพ่อตอนนี้ ตา มองไม่เห็น เนื่องจากความเสียใจร้องไห้มาตลอด หลายสิบปีนบียูซุฟ จะทำอย่างไร เมื่อรู้ข่าวผู้ที่เป็นบิดา ตามองไม่เห็น ปาฏิหาริย์จะเกิดไหมนบียูซุฟจะอ่านดุอาออนไลน์เป่าไป กลางอากาศไปให้ผู้ที่เป็นพ่อนบียะกูบหายจากอาการตาฝ้าฟางที่มองไม่เห็นนั้นหรือเปล่า ก็คงต้องติดตามในครั้งต่อไป ซุมมะกอละอิซฮะบูบิกอมีซีฮาซา ฟะอัลกูฮุอะลาวะจีอาบียะติบาซีรอ วัลลอฮุอาลัมอัลฟาติฮะห์أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما تفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم فقهنا في الدين والتأويل وافتح لنا فتوح العارفين وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดร็อบบิศ็อลลิอะลัยฮิวะซัลลิมอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมบาริกมุฮัมมัด